ไว้หลายวันแล้วคุณลักษณะของอาหารต้องมันเก็บได้หลายวัน นะฮะ แล้วโดยเฉพาะเนี่ยพวกปลานี่คนฮักก้ากินไม่เป็นเลยกินก็ติดคอตาย นะหรือว่าเป็ดนี่เขาจะไม่รู้จักเลย เพราะบนดอยนี่จะไม่มีน้ำให้เป็ด เลี้ยงนะก็กินเป็นแต่ไก่ ไก่นี่เขาก็ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะไข่ไก่นี่เขาจะไม่กินเลยนอกจากเป็นงานใหญ่โตจริงๆต้องถึงจะกินเพราะว่าไข่ฟองนึงนะ มันหมายถึงไก่ตัวหนึ่งอ่ะใช่ไหม เขาจะเอาฟักไว้เป็นตัวไว้กินดีกว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะ กินพวกผักพวกอะไรนี่มากกว่านะอาหารหลายๆอย่างมันจะส่อถึงวัฒนธรรมของเขาเลย
จะเห็นได้ว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวจีนแคะติดตัวมาก็คือ วัฒนธรรมการกินที่สืบทอดเมนูอาหารมาจากบรรพบุรุษ ความแตกต่างของอาหารทำให้ชาวจีนแคะมีความภูมิใจในเรื่องการกิน แน่นอนว่าอาหารที่แตกต่างนี้ก่อให้พวกเขารวมกันเป็นหนึ่ง ความแตกต่างของอาหารจีนแคะจึงอยู่ที่เครื่องปรุงที่แตกต่างจากอาหารจีนกวางตุ้งที่คนไทยคุ้นเคย หลังจากอิ่มหนำกับรสชาติอาหารจีนแคะแล้ว ออกเดินทอดน่องกันต่อกับชุมชนชาวฮักกาที่ทำมาหากินร่วมกันในบริเวณนี้ ร้านที่จะพาไปนั้นเป็นร้านสุดท้ายที่เหลืออยู่ คือร้านเป็งซุนเชียงพาณิชย์ที่จำหน่ายผ้าแพรมาเป็นเวลานานนับสิบปี จากบริเวณร้านผ้าแพรไม่ไกลนักจะเห็นร้านขายยาสมุนไพรจีน ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณหัวมุมถนน ร้านนี้มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี
ก็ร้านเราก็ดำเนินการมาเกินกว่าร้อยปีแล้วจริงๆ เพราะว่าเป็นรุ่นเป็นเริ่มเป็น เป็นรุ่นที่สามตอนต้นแล้วค่ะ เราจะเป็นตัวแทนยาที่มาจากต่างประเทศก็จากประเทศจีน สิงคโปร์ มาเล ที่ค่อนข้างจะมีชื่อ เพราะว่าเราเป็น เจ้าแรกที่ได้เป็นตัวแทนของ พ่อค้ายา ไปเปิดสัมพันธไมตรีกับทางจีน
ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องของน้ำผึ้งยาสมุนไพรแผนโบราณที่มาจากประเทศจีน และที่นี่ยังได้รับสิทธิยาจากจีนแผ่นดินใหญ่เป็นตัวการันตีอีกด้วย
บางทีเนี่ยเรา เราไปวิ่งตามสมัยมากเกินไปโดยไม่ได้ดู background พื้นเพของเราเอง อย่างยาไทยหรือยาจีนก็ตามเนี่ยมันเขามีดีในตัวเองอยู่แล้ว เพียงแต่แค่ว่าคุณได้มองข้ามเขาไปเอง เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย คนก็กลับมากินยาจีน เพราะว่า เขาเห็นในคุณค่าที่มันถูกมองข้ามไป คนที่ยังมองไม่เห็นก็คืออยากจะให้ลองลองศึกษาดูว่า เอ๊ะทำไมถึงธุรกิจพวกนี้ยาจีนพวกนี้ทำไมเขาถึงยังทำกันมาต่อเนื่องมาถึงได้ขนาดนี้
นี่คืออีกหนึ่งตำนานในวงการยาและสมุนไพรจีนแบบโบราณในประเทศไทยที่เริ่มต้นจากการเป็นร้านขายยาเล็กๆแต่ดูเหมือนว่าสิ่งนี้ยังคงอยู่และไม่เคยจางหายไป และเมื่อออกมาจากร้านก็เดินทางไปกันต่อยังสถานที่ที่ใครหลายๆคนเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ สำหรับคนที่ชอบเดินช้อปปิ้งโดยเฉพาะในย่านสำเพ็งและเยาวราชอาจจะเคยเห็นซอยซอยหนึ่งที่มีชื่อว่าซอยซุนยัตเซนบริเวณปากซอยยังมีซุ้มซุนยัตเซนอีกด้วยก็อาจจะทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมชื่อของอดีตประธานาธิบดีผู้ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งประชาธิปไตยของจีนถึงมาอยู่ในไชน่าทาวน์ของไทยได้ คำตอบก็เพราะว่าดอกเตอร์ซุนยัตเซนเคยข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่ในช่วงพยายามปลุกระดมชาวจีนทั้งมวลทั้งในประเทศและชาวจีนพ้นทะเลช่วงที่ดอกเตอร์ซุนยัตเซนมาเมืองไทยมักจะพบปะกับชาวจีนในย่านเยาวราชเพื่อขอระดมทุนและเปิดการปราศัยใหญ่อยู่หลายคราวจนบริเวณหนึ่งถูกตั้งชื่อว่าถนนปาฐกถาเนื่องจากเป็นสถานที่ดอกเตอร์ซุนยัตเซนได้มาไฮปาร์คที่นี่
มันเป็นสลัมตรงนี้มันเป็นสลัมแล้วในอดีตตรงนี้จะเป็นโรงหนังใหญ่โรงหนังหนึ่งเรียกว่าโรงหนังดาวทองก็เขาถือว่าเป็นถิ่นที่ดรซุนยัตเซนมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ไง คือเป็นแหล่งสลัมบ้านของนาย หลีเหวินอินถิ่นนี้คนจีนอยู่เยอะ แล้วสมัยก่อนตรงนี้มันเป็นสลัม นะฮะเป็นสลัมมันเหมาะกับการหลบซ่อนเพราะแม้กระทั่งในสมัยของโฮจิมินห์เนี่ย ท่านก็มาปลอมเป็นพระบวชอยู่วัดนี้ อยู่หลายปีเลยอเมริกาตามตัวไม่เจอ นะถือว่าเป็นแหล่งจารชนเลยแหละตรงนี้ซุนยัตเซนเขาเป็นเรียกว่าคนที่ไม่ ไม่ค่อยไม่ชอบเรื่องระบบอ่า คือเมืองจีนเอาพูดง่ายเมืองจีนสมัยก่อนนะมันถูกปกครองด้วย ชาวมองโกใช่ไหมตั้งสองร้อยกว่าปีท่านก็เลยเรียกว่าจะปลดแอกไงปลดแอกมา มาระดมคนจีนใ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 นต่างประเทศในเอเชียเนี่ยนะ คือหนึ่งเนี่ยต้องการวิธีรายเงินเพื่อไปไปซื้ออาวุธ นะซื้ออาวุธไปต่อสู้กับราชวงศ์ ก็เลยมาเนี่ยมามาเรียรายเงิน
ปัจจุบันคนในสำเพ็งให้ความสำคัญเกี่ยวกับสถานที่ตั้งไม่มากนักแค่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นณที่แห่งนี้จากสภาพของสำเพ็งในวันนี้เต็มไปด้วยความคึกคักจากการค้าขายสินค้าทำให้ไม่เหลือร่องรอยของประวัติศาสตร์นอกจากอาคารโบราณหรือวัดโลกานุเคราะห์ที่ซ่อนตัวอยู่ในชุมชนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ให้เห็น หลีกหนีจากความวุ่นวายมาพักยังสถานที่ที่ใช้ในการรวมตัวของชาวฮักก้ากัน นั่นคือสมาคมฮักก้าแห่งประเทศไทย ที่เป็นมรดกประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งในย่านไชน่าทาวน์ สังเกตได้จากป้ายของสมาคม ถึงแม้ดูเก่าแก่ไปตามกาลเวลาที่ร่วงโรยมา แต่ยังคงไว้ในความขลังและศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนเรื่องราวประวัติศาสตร์เอาไว้นับร้อยปี วันนี้นอกจากจะได้รู้ถึงประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ในอดีตของชาวจีน ที่มาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยของเราแล้วนั้น ยังมีริ้วรอยให้เห็นได้ตามตัวอาคารบ้านเรือน หรือแม้แต่อาหารการกินทำให้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังคลืบคลานไปอย่างช้าๆ